ในภาษาล้านนาเฮาเนี่ยนะครับ หากเฮาฮู้หลักนะครับ ก๋านสะกดนะฮะ กฎเกณฑ์ต่างๆ แล้วนะ มันก็บ่ยากแล้วครับ มันก็เหมือนๆ กั๋นนะครับ ตั๋วกะ ตั๋วอะหยังต่างๆ ต่อไปมันก็เหมือนกั๋นนะครับ เฮามาดูเลยนะฮะ ตั๋วกะนะครับ เกิดนะครับ เกิด อันนี้สระเออนะฮะ ไม้เก๋อนะ ก็เก๋อนะครับ เฮาก็เปลี่ยนตั๋วอะนี่ออกไปเหียนะครับ มันมี สมมติว่ามี เฮาอยากหื้อมันเป๋นเกิดเนี่ย เกอ สะกดตั๋วดะเป๋นเกิด เฮาก็จะต้องตัดตั๋วอะนี่ออกไปนะครับ อะกัญญอนเนี่ยนะ ตัดออกไป แล้วเฮาก็เอาตั๋วดะนี่ลงไปแตนนะ ไว้ตังลุ่มเนี่ย เกิดนะครับ นี่เกิด ทีนี้มันจะเป๋นเกิด เกิดเนี่ยนะ เกิดนะ มันเป๋นเสียงจัตวานะครับ เฮาจะทำอย่างใด เพราะว่ามัน ในภาษาล้านนามันมีไม้จัตวา มันบ่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องต๋ามสมัยเดิมเปิ้นนะฮะ เปิ้นก็ดัดแป๋งมานะครับ มันเกิดอะฮะ มันบ่หื้อมัน จะหื้อมันเกิดได้ไง เกิดนะ ก็ใส่ไม้กั๊กนะฮะ หรือไม้พัดเนี่ยฮะ ใส่ลงไปนะฮะ แบบนี้ก็เกิด เกิดนะครับ เกิด มันจะยาวหน่อยนะ เกิดนะฮะ แต่ถ้าเฮาจะหื้อมันเกิด สั้นๆ นะ เกิด เกิดเนี่ย ปกติมัน คนเหนือมันจะต้องอู้สั้นหน่อย มันเกิดนะ เกิดนะ เกิดนะ เฮาใส่สระอะลงไป มันเสียงสั้นนะ จะทำหื้อคำนั้นเสียงสั้นลงนะ เกิดนะครับ เกิดนะ กุมมันนะครับ ตั๋วกะสระอุนะ ตั๋วมะ ถ้าสมมติว่าเขียนอย่างนี้ อย่างนี้ก็เขียนกุมารนะฮะ นี่กุมาร ทีนี้เฮาจะหื้อมันเป๋นกุมมารได้อย่างไรฮะ กุมมาร เฮาต้องใส่มะหนึ่งตั๋วนะ กุมนะ มันต้องมีมะ มะสองตั๋วนะฮะ เอาซ้อนไปอยู่ลุ่มอะ เป๋นหางนะ อย่างนี้กุมมารนะครับ กุมมาร แต่เฮาจะหื้อมันเป๋นกำมารได้ ตัดสระอุออกไป ทีนี้มันมีสระอุแล้วฮะ ทีนี้มันจะต้องเป๋นไม้พัดแล้วครับ เป๋นไม้กั๊ก ไม้พัด ไม่ต้องอ่านว่ากำนะครับ กำ แล้วก็ตั๋วล่างนี่ก็เป๋นตั๋ว จะมีตั๋วสะกดอยู่ข้างล่างนี่ก็คือมารนะฮะ ตั๋วมะ ตั๋วบนนี่มันจะเป๋นตั๋วสะกดของตั๋วหน้านี่ครับ กำนะ กำมาร เหมือนกั๋นนะ ใส่สระอุไป ตั๋วสระอุเนี่ย ตั๋วมะตั๋วนี้ก็จะเป๋นตั๋วสะกดของตั๋วแรกนี่ครับ เป๋นตั๋วกุมเนี่ยครับ ตั๋วมะ ตั๋วลุ่มนี่มันจะเป๋นพยัญชนะต้นของสระอากับตั๋วละเนี่ยคือมารนะครับ ก๋ำมารนะครับ กุมภัณฑ์ก็ออกมาแนวเดียวกั๋นนะฮะ กุมนะครับ ทีนี้ภัณฑ์นะครับ ภัณฑ์ ถ้าเฮาเขียนอย่างอี้มันก็กุมภัณฑ์เหมือนกั๋นนะฮะ แต่ในภาษาบาลีแล้วเปิ้นจะเอามาซ้อนกั๋นนะครับ เปิ้นจะเอาตั๋วพะมาซ้อนตังลุ่มนี่ครับ ตั๋วนะนี่มันได้ละ ถ้าเฮาเป๋นตั๋วสะกดไว้ตังบน มันจะต้องเป๋นตั๋วละแตนนะครับ กุมภัณฑ์นะครับ กุมภัณฑ์ กั๋วเข้า ตั๋วกะนะครับ กั๋ว กั๋วมันจะต้องมีตั๋ววะอันตวงนะครับ ไม้ก๋งนะ กั๋ว กั๋ว อีกกั๋ว กั๋ว ใส่สระอาไปเป๋นสระอัวอะ เป๋นกั๋วนะ กั๋วเข้า กั๋วเข้า เข้ามันเสียงโท เสียงโทนะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ หรือโทล้านนานะ เข้านะครับ เข้า คนล้านนา คนเหนือเปิ้นฮ้องว่าเข้านั้นน่ะ บ่ใจ้ข้าวนะครับ ข้าวมันเมืองกำใต้ ทีนี้มาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตนะครับ เขียนปกตินะครับ เอามาเหมือนกั๋นนะ เกิดนะฮะ เกิดเสียงเอก ทีนี้ไอ้จะเขียนปริวรรตอย่างไร เพราะว่ามันไม้นั่นบ่ได้ มันก็ต้องใส่ มันก็ต้องอ่านอย่างนี้แหละครับ เกิดนะฮะ มัน ก็ต้องใส่ไอ้บังคับไม้จัตวาลงไปอะครับ กุมมาร กุมภัณฑ์ กุมภัณฑ์ กั๋วเข้า กั๊วะเข้า ครับ เกิด เกิด กุมาร กุมภัณฑ์ กั๊วะเข้า นะ ต้องอ่านนี้นะ เกิด เกิด กุมาร กุมภัณฑ์ กั๊วะเข้า นะครับ